สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเซตโตคิดคนเดิมอีกเช่นเคย โดยในวันนี้ผมจะมาแนะนำเกมเกมหนึ่งให้เพื่อนๆรู้จักกันครับ เกมเกมนั้นก็คือเกม ROHAN M นั่นเอง ซึ่งเป็นการกลับมาอีกครั้งของเกมในตำนานที่กลับมาในรูปแบบของเวอร์ชันมือถือนั่นเองนะครับ เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี สุดคลาสสิก ซึ่งเรื่องที่น่าสนใจสำหรับเกมนี้จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรื่องแรกครับก็คือเรื่องของอาชีพภายในเกมครับ ซึ่งมีถึง สี่ อาชีพเลยทีเดียวได้แก่ Human Knight Half Elf Archer Dark Elf Mage แล้วก็ Dark Assassin ครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าในแต่ละอาชีพเนี่ยก็มีจุดเด่นแล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกเล่นได้ตามใจชอบเลยครับ เรื่องต่อมานะครับก็คือความอิสระภายในเกม ROHAN M นั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าความอิสระในการปรับแต่งแนวทางการเล่นของตัวละครแต่ละอาชีพเนี่ยเกมเกมนี้เรียกว่าจัดให้เราแบบเต็มที่เลยครับ เราสามารถเลือกอัปเกรดค่า status ของเราแบบไหนก็ได้นะครับ รวมถึงสามารถผสมชุดเพื่อสร้าง option ที่เราต้องการได้อีกเช่นกัน นอกจากนี้นะครับ skill ที่ติดตัวมาเนี่ยก็ยังแบ่งเป็น สอง สายในแต่ละอาชีพนั้นๆด้วยทำให้เรานะครับสามารถปรับแต่งตัวละครและมีแนวทางการเล่นเป็นของตัวเองได้ไม่ยากเลยครับ และอีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะครับ เกมนี้ก็ยังมีระบบ auto ด้วย ซึ่งนั่นจะทำให้เราสามารถปล่อยตัวเกมให้เล่นเอง และก็ฟาร์มเลเวลได้อย่างสบายใจเลยครับ เรื่องที่ สาม ครับ เรื่องนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวดีสำหรับสาย solo player มากๆ เพราะว่าในเกม ROHAN M นี้นะครับจะมี dungeon ส่วนตัวที่เรียกว่าเยอะมากๆเลยครับสำหรับคนที่ไม่มีปาร์ตี้หรือไม่มีเพื่อนนะครับก็สามารถนะครับลง dungeon เพื่อรับของรางวัลมากมาย โดยเรานะครับสามารถลง dungeon ฟรีได้วันละหนึ่งรอบนะครับภายใน dungeon เนี่ยก็จะมีวัตถุดิบต่างๆ มากมายที่ไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวละครของเรานั่นเองครับ เรื่องที่ สี่ ครับ เรื่องของสัตว์เลี้ยงภายในเกม ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าในเกม ROHAN M นี้นะครับสัตว์เลี้ยงในเกมเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยนะครับมันจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับตัวละครของเรายกตัวอย่างเช่น สัตว์เลี้ยงที่ช่วยเราซื้อไอเทมประเภทน้ำยาฟื้นฟู ให้เราแบบอัตโนมัติครับซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยลดความกังวลในการฟาร์มแบบ auto โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าไอเทมฟื้นฟูของเราจะหมด นอกจากนี้นะครับก็ยังมีความสามารถของสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆที่จะช่วยเราในการอำนวยความสะดวกในเกมอีกมากมายเลยครับ และเรื่องต่อมาที่ผมอยากจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของตลาดกลางภายในเกมนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าระบบนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับสายฟรีแต่ว่าดวงดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถหาไอเทมดีๆนะครับมาขายให้กับคนที่ต้องการไอเทมไว้ใช้ในการผสมชุดเพื่อสร้าง option ได้นะครับโดยหน่วยเงินที่เราจะได้รับในตลาดกลางนี้นะครับก็คือ ruby หรือว่าเพชรสีแดงๆซึ่งเราจะสามารถได้จากการเติมเงินนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยหากว่าคุณขยันนะครับแล้วก็โชคดีเนี่ยก็อาจจะได้รายได้จากตรงนี้ด้วยก็ได้ครับและนี่นะครับก็คือระบบของเกม ROHAN M ที่ผมนำมาฝากกันครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยครับเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็รีบดาวน์โหลดกันมาเล่นเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเซตโตคิดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ